ในบ้าน เด้ถึกถึกสองตัวเอ็ม
ฮะ
เอามันยิงใส่น่ะ
เฮ้ย
ไอเลือดหน่อยเว้ย เอ้าอยู่ไส
ข้างหลังไอ้ตัน
ทางหน้าเด้กระสุนมาทางหน้าอ้ายเด้
แม่นบ่
เออ
ยังได้ยินเสียงทางพุ่นน่ะ
ปังว่าติเข้าหัวเลยไอ้เหี้ย
อันเด้ว่าแล้วข้างหลัง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ายิงผีวะ
มันคือยิงผีทางนี้วะ
นั่นน่ะสิ
เคลียร์ผีให้บ่ เด้ๆๆเห็นบ่
เห็นอยู่
ดำๆ
เดี๋ยว
ผู้ใดมาวะ
เฮ้ยมันแล่นไปแล้ว สวย สวย โอ้บักผีอยู่นี่อีก
เดี๋ยวๆๆ
มันใส่ยิงผู้ใด
เอ้า ยิงทางเอ็ม
แม่นบ่
อือๆ
ลูกซองอะ
ผีมันก็สิมา
ผี แล่นหนีกันเลย
เอออ้อมทางนั้นก่อนก็ได้
มันยิงหลังไอ้ตันเนี่ยโปะเข้าหัว
กวนตีนอีหลีอะ เด้ๆเห็นบ่
เห็นอยู่ หืมแลกกัน
เฮ้ยตายคู่
โคตรสวย
เบิดแล้วบ่วะ
<laughs> ต้องส่ายหัวเลยนะ
โอ้หลอดใหญ่
จักศพนี่หนึ่งสอง
นี่หนึ่ง หนึ่ง
สาม
อะไร
เอา
เยี่ยมเลย
อยู่ในบ้านนี่ไอ้ดัน
มันไล่คนอื่นบ่เดี๋ยวๆๆๆยิงกันอยู่
มีแต่เสียงลูกซองเลยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้ดัน ลูกซองล้วนๆ
เห็นละ หลังกำแพง เอ็มมันยิงเอ็มบ่
บ่
มันยิงไผ
ไปเร็ววะ เฮ้ยเสียงอยู่นี่
แม่งเสือกเล่นในบ้าน
ลูกซองบ่บ่บ่มันอยู่นอกอยู่
มันมีบอทเด้อ เหี้ยเนาะ
เอาไอ้ท่านไปแล้ว
ทางไหน
เบิ่งในแมปเลย
อ๋อพุ่นๆๆนายไปดักทางมันกัน กาหลายแท้
ไปแล้วบ่
ยกไปเออๆโหแม่งอ้ายเลือดน้อยเว้ย ป๊าดไอ้เหี้ย มันอยู่ข้างกำแพงเนี่ย เลือดน้อยยังบ่สู้มันเว้ย
อยู่ไสวะ
เลือดบักสองหลอดเนาะ เด้เห็นบ่ซ้ายซ้าย
แป๊บหนึ่งนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มีลูกซองบ่
ยังจะไปเอาลูกซองอยู่ ไอ้ยา
ทางซ้ายอิหยังเมื่อกี้น่ะ
มันอยู่โซไปตันวะ
น่าจะแม่นมั้ง เด้ๆๆแม่นๆๆ ในบ้าน เด้ถูกถูก สองตัวเอ็ม
ฮะ
เอ้ามันยิงไสน่ะ
เฮ้ย
เอ้าธนูธนู
เกือบบอปืนเก็บเสียง
ผีมาอีก ตีผีก่อน เลือดตก มันคิดว่าเอ็มเล่นปืนนั้น โหแม่งมีอันนี้พร้อม
ผมมาพร้อมกับดวงครับ
เล่นนี่นี่ซ้ายๆนั่นล่ะ เอาบ่ตายวะ เอ็ม บ่ถูก เด้
เดี๋ยวโหลโหลเจอกู
เอ้ยเด้ๆๆเหี้ยมันยิงอิหยังวะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อิหยังอิหยังเผาอยู่ เลือดรี่เลือดรี่มาแล้วมาแล้วปืนปืนน้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เหี้ยตาย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อใหญ่กูได้จับลูกซอง
บอกแล้วเรือลูกซอง ซุมนี้ก็สิโอ้แม่งเอ้ยว่ะ
จับลูกซองนี่มันนัมเบอร์วันจริงๆ
เลือดแม่งเหลือบักน้อย
เยี่ยมไปเอาปืนเจ็ดร้อยมาใส่ ไปโดไปโดของเขาเจ้ามา คือมันต้องยัดในตันกันเฮาเผาศพมันนี่ ยานี่ก็รีเลือดเอ็มเรื่อยๆเลย
เลือดบ่หิวเว้ย
โคตรจะดี
เออแม่นๆ ตอนแล่นหนีก็รีแล้ว
ลูกซองอันห่าดิ
เบิดแมปแล้วมั้งเนี่ย
ยิงตั้งสามนัดอ่า
อ้าวมันคือบ่ตายวะ
ยังยังงงอยู่
ดาเมจเท่าใดน่ะ
ดาเมจเดี๋ยว ดาเมจ
ร้อยแปดสิบห้า
เออ
อ๋อระยะสิบสองเมตรถ้าอยู่ใกล้ๆอะเรียบร้อยอะ
อ๋อระยะมันไกล อันนั้นมันไกลโพดมั้งแล้วกระโดดยิง
เออมันไกลโพด วินฟิล
เดสามสิบสองแล้วไอ้ตันไกลได้แล้วตอนนี้
แต่
พี่ตันเยี่ยมกำลังจะแดง
ขึ้นสูงหาสิแตกบ่วะ
อือหือนี่
ไปละ
ไฟมันบ่ไหม้ฟางวะ
ว่าอยู่
เฮ้ยเสียงหยังแมงงูฮ้องวะ
ไป
เฮ้ย
คนคนคน
เอ้าอยู่ซื่อก็มา ถึก สวย
ธนูธนู <laughs> บักฟาร์มโดน
บักฟาร์มโดน <laughs> อยู่มันใส่บักฟาร์มโดน
มาซ่าครับบ่มึง
มันไปเฮ็ดหยังอยู่วะเอี่ยมงงเลย
โดน ธนูไปซะ จักอิหยังของมันบักโดนเกินเอาคือเก็บ
จน
กระสุนบ่ได้อะ
จนจะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวนะ
เอาเป็นกระสุนมันเก็บบ่ได้พร้อมเดะ
นี่ได้อยู่นี่อันหนึ่ง
บ่อยู่ดี <laughs> อยู่หัวมันเก็บบ่ได้แหมห่ามึงเอ้ยวะ
เฮ้ยระวังมีอีกอะ
สิมาหลอยลักไก่บ่
ปืนคู่สองบักเลยแต่ไม่ได้ยัดเท่าหรอก
เออ ลูกซองพร้อมเดะแม่นบ่เฮ้ยในตัว
บ่
เอ็ก พี เอส
แน่นอน
เออไอ้เหี้ย
เสร็จเสร็จก็ ไอ้นั่น
โอ้โฮมึงขอบคุณครับ
โดนกับฟาร์มโดนพอเบิดแมปแล้วมั้งอย่ามาผีเยี่ยมเผาเลยเด้อ
เอาคือมีในตัว เอ็ก พี เอส เอาเสียบัดนี้ในตัว เอ็ก พี เอส กู
ฮัลโหล
หึ
ได้บ่วะ
เอาในตัว เอ็ก พี เอส เสีย
อยู่ไส
เอ้าอยู่ซื่อแม่งยัดบ่แม่นอยู่ข้างล่างบัดนี้
บักไอ้ตันมันจมดิน
เอ้าเด้หัวมันน่ะ
อยู่ไส
นี่ลอยๆอ่องลองอยู่นี่
เอ็มเห็นอยู่แต่มันเก็บบ่ได้
เอ้า
เรียบร้อยเลยเอาเรียบร้อย
อิหยัง
เอาธนูก็เสีย
มีระเบิด เบิ่งๆๆอ้ายสิโยนระเบิดธนูอ้ายก็เหี่ยลงแหม
บักเลย
เอ็มเอาเลยเด้อ
เยี่ยมเผาบักข้างเทิงก่อนเด้อ